เรื่องแรกผมเป็นนางเอกก่อน
เอาเรื่องแรกเป็นนางเอก
ใช่ครับผมเล่นแก้วหน้าม้าครับ
เข้าแสดง คู่กับใครเกรงที่สุดคะ
ส่วนใหญ่ผมเข้ากับ นักแสดงที่เป็นรุ่นใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ใช่ครับ
พี่ออนนะตอนแรกๆนะพี่ออนเข้ากับ แม่มีพี่สมัยนะ
โอ้โห
แล้วเข้ากับ อาหนิงนิรุตสิริจันยานี่คือแบบ
โอ้โห แต่ต้อง
ไปเจอเขาได้ยังไงอะหรือเขามาแบบว่าพี่ๆมาช่วยดูคิวให้ผมหน่อย
ไปเจอนางในกองที่ไปดูแลนางเมบันทิตา
อ๋อ ค่ะค่ะ
และประเด็นสำคัญคือพ่อภูมิอ่ะอายุเท่าพวกเรา พ่อภูมิอ่ะอายุเท่าพวกเราอายุเท่าพวกเราอายุเท่าพวกเรา
นี่เพิ่ง 30เองอะ
ใช่ ไฟนะ คุณออนอนงอันนั้นคือไฟ เราจะมุสาไม่ได้
เดี๋ยวสิยังฟังไม่จบ30 ปีในวงการบันเทิง
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี
30 ปีในวงการบันเทิง้
้ ได อ่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Kitchen On นะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นหนุ่มหล่อค่ะใครที่ชมละครช่อง7เนี่ยต้องร้องอ๋อแน่นอนค่ะพบเลยดีกว่าค่ะหนุ่มหล่อของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวเลยค่ะอันนี้เป็นลูกฝากอีกคนนึงนะคะแนะนำตัวเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครั้งครับผมข้าวตูหรือว่าข้าวตู พลพจน์ พูลนิลครับ
ถามข้าวตูนิดนึงเข้าวงการบันเทิงได้ยังไงคะลูก
ครับผม โอ้โหถ้าเข้าวงการบันเทิงนะครับขอเท้าความนิดนึงเลยเพราะว่าผมมีญาติคนหนึ่งครับที่เขาเคยเป็นเอ็กซ์ต้า
ได้ค่ะ
เป็นเอ็กซ์ต้าที่เล่นอยู่ละครจักรวงศ์ครับ
ค่ะ
แกเคยเล่นเป็นชาวบ้านแกเคยเล่นเป็นสนมเป็นนู่นนี่นั่นใช่ครับ
เป็นนักแสดงสมทบในละครจักรวงศ์ตอนเช้า
ใช่ พอแนะนำไปเป็นนักแสดงสมทบแล้วเนี่ยผมก็แบบด้วยความที่ตอนนั้นกำลังจะจบมหาลัยครับไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรพ่อแม่ผมก็เลยแบบว่าไปต้องไป
อ่า อ่า
ไปซะแล้วไปลองดูอะไรเงี้ยครับผมก็พอผมไปแล้ว ก็ไปกรอกใบสมัครเลยครับ เป็นนักแสดงสมทบเต็มตัว
อ่า
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีให้เรียนเป็นนักแสดงสมทบนะ
ค่ะ
ผมก็เลยได้มีโอกาสไปเรียนเป็นนักแสดงสมทบครับ
อืม
พอเราได้ไปเรียนนักแสดงสมทบสัก ประมาณ1-2สัปดาห์ครับ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ทางค่ายสามเสียนนะครับ
ค่ะ
เขาก็เห็นแล้วก็บอกว่าเออคุณลุงหลัง เขาอยากที่จะ ลองให้มาเป็นนักแสดงตัวเมนตัวหลักดูอะไรเงี้ยแล้วก็เขาอาจจะวางบทบาทนี้ไว้นี้ไว้นี้ไว้ให้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจ
อืม
เซ็นสัญญาแล้วก็เป็นนักแสดงของทางสามเสียนเลยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องแรกที่ได้เป็นพระเอกเลยคือ
เรื่องแรกผมเป็นนางเอกก่อน
เอาเรื่องแรกเป็นนางเอก
ใช่ครับผมเล่นแก้วหน้าม้าครับซึ่งแก้วหน้าม้าเนี่ยแปลงเป็นผู้ชายในเรื่องครับ
ค่ะ
เออนั่นแหละเป็นบทบาทแรกที่ผมได้รับแล้วก็พอหลังจากนั้นก็
อืม
เป็น สี่ยอดกุมารครับ ผมเล่นเป็นตรี
อ่า
ใช่ครับตรีคทาจักสัง
ถ้าอย่างนั้น เพราะว่าสี่ยอดกุมารเนี่ยก็จะมีแบบภาคแต่ละภาคว่าใครเป็นอะไรยังไงพอเราได้แสดงไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะในตรงนั้นเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้าง
ใช่ครับใช่ ได้ความชอบครับ
อืม
ได้ความชอบที่แบบว่าเอ้ยมันทำให้เราเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว
อ่า
ปรับตัวเข้ากับ ทุกสถานการณ์ได้
อืม
นี่อันนี้คือสิ่งที่ผมได้มาจากการเรียนรู้อย่าง
แล้วตอนเข้าแสดง คู่กับใครเกรงที่สุดคะ
ส่วนใหญ่ผมเข้ากับ นักแสดงที่เป็นรุ่นใหญ่
อ่า
เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยผมจะรู้สึกเกรงครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็เขาจะแบบเล่นกันเก่งมากพี่ออนนะตอนแรกๆนะพี่ออนเข้ากับ
ใช่ครับ
แม่มีพี่สมัยนะ
โอ้โห
แล้วเข้ากับ อาหนิงนิรุตสิริจันยานี่คือแบบ
โอ้โห
คือแบบ
แต่ต้องบอกก่อนว่าคือความจริงแล้ว นักแสดงผู้ใหญ่แกน่ารักมากนะครับแกช่วยเราสุดฤทธิ์เลยแกไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่เราอะเกรงไปเอง
ใช่ ใช่ ใช่แต่คือเราถูกต้องเราเกรงเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันอยู่ที่ตัวเราแหละมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของเราแล้วตอนนี้ผลงานล่าสุดคืออะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ ผลงานตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายหมดไปก็มีมนตราตะเกียงแก้วครับของทางช่อง7นี่แหละครับแคนสองแผ่นดินก็ช่อง7เหมือนกันแล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีรักในรอยลวงครับ
ค่ะ อืม ค่ะแล้ว ทั้งหมดที่เราได้เล่นมาบทไหนที่มีความรู้สึกว่ามันเล่นยากที่สุด
ผมมองว่าละครจักรวงศ์ครับ
ละครจากวงเล่นยากเพราะ
เพราะว่าคือผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง ในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันผมเนี่ยเป็นคนแบบ
เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
พูดเร็ว
อ๋
พูดแบบ
อ
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วคนจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าผมต้องมาพูดละครจักรวงศ์ซึ่ง ทุกคำมันต้องชัด
ใช่
แล้วเป็นคำแบบ
เพคะ
ใช่ผมจะพูดออกมาชัดไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนพูดเร็ว
อ่าราชาศัพท์อะไรอย่างนี้
ใช่ใช้คำราชาศัพท์เยอะมาก <laughs> นี่ผมยังพูดไม่ชัดเลย ใช้คำราชาศัพท์
ราชาศัพท์ <laughs> พูดไปเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย
นั่นแหละครับเยอะมากครับหิว พูดไปเยอะครับผมบอกเลยว่า
เราสองคนนี้พูดเยอะมากเลยอ่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าจะมีคนส่งอาหารมาให้เรา
แล้วคนส่งอาหารของวันนี้ก็คือ
กิติมศักดิ์ด้วยนะ
กิตติมศักดิ์มากครับสำหรับผม
มาหรือยังคะมาหรือยัง
เดี๋ยว ต้องตามนิดนึงฮะเอ้า
และ
โอ้โหกำลังจะเมาส์เลยมาซะแล้ว
<laughs> นี่ค่ะเรามีคนมาส่งอาหารเรียบร้อยแล้วอ่ะจานสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายจ้า
ขอบคุณพี่เคนนะคะวันนี้พิซซ่าจากที่
พิซซ่าโซ่จ้านี่ เป็นร้านของเปิ้ลภารดีกับนิวอยู่ที่สุขุมวิท 16 ร้านปิดวันจันทร์อย่าถามว่าสิ่งที่ขอมานี่คืออะไรอุ๊ยรู้เลยว่าขอ
ค่ะ ร้านปิดวันจันทร์
โอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
ไม่หรอกเราช่วยประชาสัมพันธ์ให้น้องนุ่ง
เป็นอาหารอิตาลีหรืออิตาเลียนก็ได้คือมีทุกสิ่งอย่างอาหารอร่อยมากกลมกล่อมมากใดๆทั้งสิ้นอันนี้เป็นพิซซ่าหมึกดำ
ครับ
ค่ะ
ชอบมากอร่อยมากกินแล้วก็จะฟันดำๆแต่พี่
อืม
อ๋อ
ออนไม่กินให้เราดูหรอกเพราะว่าเขาเป็นนางสาวไทย
อุ้ย
เสียภาพแต่เราอะกินได้โชว์
เดี๋ยวโชว์กินเลย
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์อ่ะอะไร
นะแนะนำ
อั
อันนี้หน้าอะไรคะ
นนี้เป็น Parma ham
มาแฮม
Parma ham
อันนี้เป็นทูน่าสลัดแล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึก
สลัด หมึก อ่า
ปลาหมึก
อันนี้กุ้
กุ้ง
งอะไรไม่รู้อย่าถามเพราะขอเขามา อันนี้ขนมปังกระเทย
กระเทียม
กระเทียมอ่า
โอเค นึกว่าจะไม่แก้ให้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไก่หรือเป็ดสัก
น่าเป็นไก่เนาะ
something อ่ะ
ครับ
กินเหอะเพราะว่าเราขอนั่นแหละอ่ะ
ตามนั้น
ใครชมรายการ
อัน
Kitchen On แล้วบอกอยากกินอันนี้ก็แคปหน้าจอนะคะแล้วก็ไปบอกว่าอยากกินอันนี้
<laughs>
<laughs> ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี
<laughs> ก็จะได้รู้ไงว่าดูจากรายการเราใช่ป่ะอ่า
ร้านพิซซ่าโซ่ ใช่ ไม่มีส่วนลดไม่มี ไม่รู้อ่ะเดินไปขอเขาแล้วกัน
อย่าเลยส่วนลดเลยล่ะเดี๋ยวนี้ของก็แพงจริงๆเราน่าเห็นใจแม่ค้า
จริง จริง
แต่อยากให้ไปกินเพราะว่าน่ากินมาก
ใช่แล้วก็อร่อยด้วยนะคะอ่ะ
มา
อ่ะกินลองกิน
ลองเลย
ข้าวตูทานได้
ได้เลยจ้ะอันเนี้ยเราเอาของมาเสร็จปั๊บประเด็นคือ อีเจ้าคนเนี้ย
จ้ะ
เป็นเด็กอีนี่เหมือนกัน
อ่า
ใช่ไงก็บอกแล้วว่าเป็นเด็กฝากเด็กฝาก
ป่ะ
ไปเจอเขาได้ยังไงอ่ะหรือเขามาแบบว่าพี่ๆมาช่วยดูคิวให้ผมหน่อยทำไงฮะ
ไม่ ไปเจอในกองแล้วก็บอกว่าเลยใครดูแลอ่ะเพราะเราเห็นเขาไปกองคนเดียวไงดูแบบนั่ง
เงาเงา
โง่ๆเจียมเจียมเหงาๆแบบไม่ค่อยพูด
นั่งโง่ๆอ่ะ
แล้ว
นั่งเหงาเหงาคนเดียวยังโอเคนะบอกว่านั่ง
<laughs>
ประเด็นคืออยู่ในกองนางเงียบปิดตัววิเวกจริงคิดในใจว่าเอ๊ะมึงเป็น
เนาะ
introvert หรือมึงเป็นคนไม่มีเพื่อนคบวะ ก็เลยคุยกับนาง
ขออนุญาตกินไปด้วย
ได้
ได้เลยค่ะได้เลยตามสบายค่ะ
พอคุยกับนางแล้วเสร็จปั๊บนางไม่มีผู้จัดการแล้วประเด็นคือ
อ่า
อีพวกช่างหน้าช่างผมอะคุณแม่กระเทยชะนีแก่ทั้งหลายนางก็บอกโอ้ยเนี่ยน้องไม่มีผู้จัดการลองไปดูนางสิก็เลยว่า มาฉันดูเอง
เราเห็นอะไรอ่ะในตัวของข้าวตู
ประเด็นเรื่องที่หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
เราอะ ไม่มีเด็กผู้ชายรุ่นนี้เพราะว่ามีแต่นุก
อ่า ค่ะ
มีนุกมีเมมีจอมอ่ะพอจอมกับเข้าตัวพอมาอยู่ใน section เดียวกันอะ
อ่าฮะ
มันก็เทียบไม่ได้เหมือนกันเพราะจอมเขาจะเป็นแบบ ดาวร้าย
อืม
อีก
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 character
character หนึ่ง
character หนึ่งอ่ะ
หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าแบบ พระรองนางโง่แอบรักเขาข้างเดียว
ทำไมชอบว่าคนอื่นเขาแบบ
หรือไม่ <laughs> หรือ ไม่ได้พูดสักคำเลยว่าไม่ฉลาดแบบ
ก็โง่นี่ไง
นางโง่นางซื
เอ่
อๆก็ได้
อดูน่ารักออก
ประมาณนั้นก็เลยเรียกนางมาอยู่บ้านเดียวกันก็
ค่ะ
แล้วก็พาไปเจอแก๊งก้อนเหมือนกันแต่ใช้คำว่าแต่นะเวลาเราอ่ะจะดูใครอ่ะ
อ่า
เราต้องถามอีแม่ใหญ่ก่อน
นุก
ใช่มึง กูจะดูเด็กคนนี้นะก็จะแบบแคปฟุ๊บนางจะบอกว่า
เป็นยังไงบ้าง
งี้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 
อ่า
แอบถามด้วยเกิดวันอะไรเกิดเดือนอะไรเกิดราศีอะไรเพราะสุดท้าย
เอาไปเช็ค
ถ้าไม่อยู่อ่ะแล้วเราไม่ได้เสริมกันอ่ะก็ ไม่ได้แอบเชื่อเรื่องนี้นิดนึงเหมือนกัน
อ๋อก็ต้องดูวัน คู่มิตรกันไหม
ใช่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 แล้วอีกอย่างประเด็นก็คือนางอ่ะมาจากหนังจักร
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ อ่า
วงศ์ เผื่อไปเล่นไง <laughs> ไม่เล่นไม่เล่น ก็ตอนนี้ก็แบบ เอาไปนำเสนอขายใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าด้วยความที่อ่ะหนึ่ง ผู้ชายแหละทำอะไรก็ไม่ผิดแล้วสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ
นางก็บอกว่า ผมไม่ต้องเป็นพระเอกก็ได้นะ เพราะพระเอกอ่ะมันรับได้ทีละเรื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
นึกออกป่ะแล้วมันต้องเล่นทั้งเรื่องเล่น15ตอน30ตอนพอมันเป็นแบบเป็นคู่2คู่3คู่4คู่ไหนก็แล้วแต่ มันรับซ้อนกันได้มันมีไม่เยอะ
ใช่
มันถ่ายงานจบไว
ผมบอกพี่เคนเองเลยพี่ผม ตัวไหนก็ได้
อืม
นึกออกป่ะรับเชิญรับเชิญ5ตอนจบ ฉันรับเรื่องอื่นต่อได้ฉันได้งานเร็วด้วยได้เงินไวด้วยเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเลยต้องแบบ
อ่า
ผสมกันไปเลยว่าในระหว่างในบ้านหนึ่งอ่ะจะต้องมี character หลายๆ character แค่นั้นเอง
อ่าแล้วนี่ดูแลกันมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
อุ้ยเพิ่งดูได้สักประมาณ
ได้ไม่นานเองครับ
เกือบปีนะ
อืม
อ๋อ
เพราะไปเจอนางในกองที่ไปดูแลนางเม
อ๋อ
บันทิตา
ค่ะค่ะ
และประเด็นสำคัญคือพ่อภูมิอ่ะอายุเท่าพวกเรา พ่อภูมิอ่ะอายุเท่าพวกเราอายุเท่าพวกเราอายุเท่าพวกเรา
นี่เพิ่ง 30เองอะ
ใช่
อุ้ย
ไฟนะ คุณออนอนงนั้นคือไฟ เราจะมุสาไม่ได้
เดี๋ยวสิยังฟังไม่จบ30ปีในวงการบันเทิง
อ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี
เออ 30 ปีในวงการบันเทิง้
้ ได อ่ะ มาเข้าเรื่องอาหารการกินดีกว่าช็อตมากใครบอกว่านางเป็นคนเรียบร้อยวะ
ช็อตไหม อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้อร่อยครับ อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะ
อันนี้เป็นมันผมไม่เคยกินพิซซ่าที่เป็นซอสดำ
หมึกดำ
เออซอสหมึกดำ
เห็นปะ ฟันไม่ดำ
ไม่น่านะ
ไม่น่านะไม่น่าไม่น่า
น่าจะดำนะอร่อยอร่อย
แต่ถ้า
น่าจะ
อร่อยมากครับ
เป็นสปาเกตตี้อ่ะไม่เหลือ
เออถ้าเป็นสปาเกตตี้อาจจะไม่เหลือ
อืม
ต่อ อันนี้ Parma ham
อ๋ออันนี้ Parma ham
กินดิ
ขอลองชิมหน่อย
ชิมเลยค่ะลูกชิมเลย
ใช่
ขออนุญาตฮะ
เนี่ยเลยเห็นปะ
เพราะว่าแบบเนี้ยพี่เคนบอกว่าในกองเขาไม่ค่อยเลี้ยงกัน
ใช่
แล้วก็พี่เคนเขาก็ไม่ซื้อด้วยถ้าไม่ได้ฟรีมาเขาก็ไม่ได้กินลูก
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้อง
วันนี้ได้ฟรีเพราะฉะนั้นกินเลยลูก
ถูกต้องต้องขอบคุณคุณพลดีด้วยนะคะอ๋อและที่สำคัญอ่ะเปิ้ลพลดีอ่ะก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะไปรู้จักในกอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนเข้ากับคนง่าย
หรือว่าแบบว่าอยากจะเรียนรู้ชีวิตคนอื่นหรือเปล่าคะ
ใช่ ขี้เผือก ตีสนิทกับเขาไปทั่วเลยอ่ะ
พี่ไม่ได้เห็นพูดอะไรเลยพี่ไม่ได้พูดนะ
ตีสนิทกับเขาไปทั่วเลยนะนั่นแหละก็เลยแบบก็เลยสนิทกับนางเพราะว่านางเล่นละครเรื่องเดียวกับ นก
อ๋อ
ฉะนั้นนั่นหมายความว่าฉันเข้ากองไหนก็แล้วแต่ระวังไว้นะจ๊ะฉันตีสนิทหมดนะจ๊ะไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรนะจ๊ะฉันไม่ได้หวังเงินทองนะจ๊ะ
น้องพลอยงั้นเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยเราก็แบบว่าหาคนอื่นบ้างก็ได้นะไม่ต้องเคน
หวังของฟรี
เดี๋ยวเขาตีสนิทพี่แล้วเดี๋ยวแบบว่าที่สั่งสมมา30ปีอาจจะแบบว่ามีคนเข้าใจพี่ออนผิดอะไรอย่างนี้ว้าย
<laughs> ดูเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่ออน
พูดเล่นนะคะ
โอเคได้เจ้าอร่อยไหมพามาแฮม
อร่อยครับอร่อย
อู้เล่นก็ได้นะเจ้า
อูได้เจ้า
กินกับน้องด้วยเดี๋ยวน้องเขิน
ถ้าจะหิวว่าเราอะมีความหิวอะ
มีความหิว
หิวเหรอ
อยู่ฮะ
หิวเอาโอเครู้เรื่อง
หิว กุ้งแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ กุ้งมีภาษาเหนือไหมอยากรู้
ก็กุ้งกุ้งกับกุ้งนะกับเจ้า
กุ้งเหรอกุ้งกับเจ้า
เจ้าปลาหมึกปลาทู
ปลาหมึกปลาทู
ปลาทูน่า
อ่าฮะไก่อะ
ไก่ก็ไก่กับเจ้า
ไก่แล้วพิซซ่า
ปลาหมึกกับปลาหมึก
พิซซ่าครับพิซซ่า
เจ้าแต่อันนี้
เหรอ
hair tonic กับ hair tonic นะเจ้า
เฮ้ย
ข่าวเข้าจนได้วะวางไว้เฉยๆนางก็เข้าจนได้อะตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วอะ
ขอซ่อมหน่อยเจ้า
ซ่อมเจ้าอันนี้เลยเจ้า
ยินดีเจ้า
กินแบบนางงาม อันนั้นกินแบบนางงามต้องตัดหางก่อนนะ
หอมพริกไทย
ส่วนเราอ่ะเวลานางไม่งามอ่ะ เราก็จะกินแบบนี้
เอ้ามันไม่แข็งมันไม่จิ้ม
นี่ไง
ถ้าอย่างนั้นให้ข้าวตูฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ครับก็ยังไงก็ฝากผลงานส่วนตัวของผมด้วยนะครับเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นงานละครนี่แหละครับทางช่อง7หรือว่าช่องอื่นๆก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ที่เห็นแววนะคะก็สามารถเรียกได้รับงานทั่วราชอาณาจักรนะ
ได้ครับ ก็ ทั่วราชอาณาจักรเลยครับ
ร้องเพลงได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ลองได้แต่
ร้องเพลงได้ครับ
ร้องเพลงก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้น
เพี้ยน
มิตรรักแฟนเพลงที่ไหนอยากจะได้ยินเสียง
ก็ติดต่อมาได้
ทานคำใหญ่มากจริงๆดูดิถ้าสมมุติว่าเราเห็นคนที่เขาทานแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โห พูดกับผู้จัดการไม่ดีเดี๋ยวผมไม่มีงาน
<laughs> ดูดิพูดไม่ได้ของ สาระดีๆแบบนี้มีให้ชมได้ใน Kitchen On นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ขอบคุณพี่เคและน้องข้าวตูขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพิซซ่าจากน้องเปิ้ลภารดีด้วยวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แน่จบจนได้
อร่อย
ก็ทานพิซซ่าแบบนี้แหละแล้วพิซซ่าก็ต้องทานมือแบบนี้แหละ
ใช่ครับพิซซ่าต้องทานมือเขาบอกว่า
ใช่ ก็อย่างนี้แหละ
เออ เออ
กล้อง record อยู่
เออ
รู้ว่ากล้อง record อยู่